โอ้ลูกหมีครับ รถเยอะแยะเลยให้ลองขับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์หน้าศูนย์ Power นะคะ Power Station พระราม 9 รถเยอะมาก เรามาดูคันแรกค่ะ Nightster Nightster Standard ค่ะ สามารถลองได้เลย
Nightster
975 cc รถเดิมๆค่ะ
คือใครอยากลองขับขี่มาขี่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พกใบขับขี่หมวกกันน็อก แล้วก็รองเท้าผ้าใบกางเกงขายาวมาหาลูกหมี เดี๋ยวลูกหมีจะพาออกไปขี่ข้างนอก แต่ถ้าเกิดไม่ได้เอาอะไรมา ต้องอยู่แค่ในศูนย์
อ๋อวนอยู่แค่ในนี้
ค่ะ
ถ้าใครอยากขี่ขับขี่นะไม่เคยขี่มาที่นี่เลยรถเยอะมากนี่คันต่อไปเลยครับ
ได้ค่ะ Sport Glide ค่ะ รถมาใหม่ ๆ เลยค่ะ ลองได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลองได้เลยค่ะ รถใหม่ค่ะ
โอ้
รถเดิมๆ
ถ้าใครไม่เคยลองขี่ Sport Glide มาลองขี่ได้เลยดิ
มาได้เลย ใช่ค่ะ คันนี้เป็น Low S นะคะ
อ้าวใครไม่เคยขี่ Low S ก็มาขี่คันนี้ได้อีก
อาจจะสงสัยว่าทำไมมีหน้ากากมีกระเป๋า มันคือ Low S ที่ไปแปลงเป็น ST ก็คือแค่ใส่โม่งแล้วก็ติดกระเป๋า
อ๋อ โลเอส
แต่จริงๆมันก็คือ Low S นั่นแหละ เครื่องเท่ากันค่ะ เครื่อง 117 cubic เท่ากัน ต่อมาเนี่ยคือ Road King Special เป็นTouring
รถคิงก็มีลองให้ขี่ด้วยเห รอ
Road King Special เป็น touring ให้ลองขี่
เออ
ตอนนี้เป็นรุ่นเดียวที่เป็น touring ถ้าใครอยากจะลอง feel ขี่ touring ให้รีบมานะคะ
เออ เออถ้าใครไม่เคย
เผื่อมีคนจะซื้อก็ขายนะคะ
ใครซื้อคันนี้ก็ขายเลยเหมือนกัน
ขายทั่วรถ test ขายทุกคันนะ
อ๋อแต่นานๆจะมีให้ลองขี่นะ touring อ่ะ
ใช่
นานๆจะมีให้ลองขี่นะครับ
อันนี้เป็น Nightster Special ค่ะ Nightster Special จะมีเบาะซ้อนพักเท้ามีโม่ง
ก็ซ้อนพักเท้าแล้วก็โม่ง
ค่ะ แล้วก็Pan America ก็ยังมีให้ลองค่ะ
อ๋อ Pan America ก็มีให้ลองด้วย
ใช่ค่ะตัวนี้เป็น Street Bob ค่ะ
Street Bob
Street Bob ก็มีให้ลอง อันนี้ยกแฮนด์แล้ว
ยกแฮนด์แหละ
ปกติ Street Bob แฮนด์จะอยู่อย่างนี้
อ่าฮะ
อันนี้แต่งให้ดูเป็น club style เผื่อลูกค้าอยากจะลอง feel ว่าซื้อรถไปแล้วแต่งแล้วเป็นไง
อ๋อ
มาลองขี่ได้เลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูBreakout
ถ้าใครอยากลองขี่ Breakout นะชอบ Breakout ก็มาลองได้เลยนะปกติ
มี Breakout มี Fat Boy แล้วก็มี Heritage นี่ Heritage Classic ก็มีให้ลองค่ะ
อ่ะ ไฮทิเศษอยู่นี่
Heritage Classic Fat Boy Fat Boy ก็ให้ลองค่ะ แล้วก็ Breakout Breakout ก็ให้ลองค่ะ
คันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้รถเยอะจริงๆอ่ะให้ลองอ่ะ ถ้าใครอยากลองขับขี่ครับ ไม่เคยขี่ฮาร์เลย์เนาะ
สามารถมาลองได้ใช่ค่ะ
หรืออยาก สนใจรุ่นไหนก็มาลองขี่คันที่ตัวเองชอบได้เลยนะ
เยอะมากค่ะ
ปกติเราชอบรุ่นไหนจะไม่ค่อยได้ลองขี่ครับเพราะรถ demo จะไม่ค่อยมีคันใหญ่ๆ แต่รอบนี้มีเยอะเลยนะครับ ถ้าอยากจะมาขับขี่ติดต่อใครที่ไหน
ติดต่อลูกหมีได้เลยค่ะที่ Power Station พระราม 9 นะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ